สี่ข้อเสียของการเป็นนายตัวเอง หนึ่ง เสี่ยงขาดทุน คุณเป็นนายตัวเอง คุณก็ต้องลงทุนเองครับ ถ้าหากคุณบริหารงานได้ไม่ดี ทำให้มีโอกาสขาดทุนได้ และถ้าต้องเป็นหนี้ก็อาจจะไปไม่รอดได้นะครับ ข้อสองครับ เครียดมาก หากคุณต้องบริหารเอง คุณจะมีความเครียดหลายด้านเลยนะครับ เช่น ลูกน้อง งานมีปัญหา ด้านการเงิน ปัญหาจากลูกค้า อาจทำให้เสียสุขภาพและป่วยได้นะครับ ข้อสามครับ ทำงานตลอดเวลา การเป็นนายตัวเอง ทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เอาเข้าจริง คุณต้องทำอยู่ตลอดเวลา ในหัวของคุณจะคิดตลอดเวลา ว่างานนี้จะทำยังไงนะ ปัญหานี้จะแก้ยังไง ทุนที่ลงไปยังไม่ได้คืนเลย แล้วถ้าขาดทุนขึ้นมาจะทำยังไง ข้อสี่ครับ อายคนอื่นเมื่อไปไม่รอด หากคุณออกจากงานประจำไปเป็นนายตัวเอง แล้วไปไม่รอด สุดท้ายก็ต้องกลับไปทำงานประจำอีกครั้ง นอกจากจะเสียความรู้สึกแล้ว ยังอายคนอื่นที่รู้อีกด้วยนะ คุณแค่ต้องอดทนครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าพวกที่มาดูถูก แต่ชีวิตพวกมันย่ำอยู่ที่เดิม ไม่เคยได้ลงทำอะไรเลยนะฮะ ถึงคุณจะขาดทุนในเรื่องเงิน แต่คุณก็ได้ประสบการณ์เป็นกำไรนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ?